นี่น้องแก้มจะเอาเหียน้องแก้มจะอาศัยกิน
ในบ้านเศร้านักก็จะมีมีมีจุดถ่ายรูปหลายๆบอนเลยเนาะ
ตลาด ตัวคือตลาดเนาะตัวจะเป็นลูกของพี่คิม
มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลย
ตัวจะเป็นลูกของพี่คิม
ถ่ายรูปได้ฟรีเลยได้ทุกจุดในบ้านเลย
พี่คิมตัวจะ ลุงก๊อฟค่ะจะไปไหนล่ะคะ
ไปห้องน้ำ พี่ครีม พี่ครีมมาด้านหลัง ดัน โอ้มีน้ำผึ้งดอกหญ้าสมุนไพร อ๋อ พระพุทธรูปที่สวยงามที่สุดในโลก พระพุทธรูปที่สวยงามที่สุดในโลก
อ๋อเป็นองค์นี้เนาะ
อืม
ก็มันเหมือนจะไว้
อืม
ไปตรงนี้
ไม่ตรงนี้เนาะ